ส่วนข่าวนี้ก็จับกันไม่หมดเหมือนกัน คนไทย เจ็ด คนค่ะ ลักลอบข้ามแดนมาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ทั้ง เจ็ด คนอ้างบอกว่าถูกหลอกให้ไปทำงาน แต่มันไม่เป็นไปตามนั้น ถูกพาไปเปิดบัญชีม้าในปอยเปตแทน นี่ภาพคนไทย เจ็ด คน เป็นผู้ชาย สาม ผู้หญิง สี่ หอบสัมภาระข้ามแดนมา มาตามช่องทางธรรมชาติที่ไร่อ้อยค่ะ ระหว่างจุดตรวจในพื้นที่บ้านโนนพัฒนา ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ถูกกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศตรวจเจอเข้าขณะลาดตระเวนเพื่อป้องกันและก็สกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมาย แต่ไม่พบผู้นำพานะคะ ก็มีการคุมตัวทั้ง เจ็ด คนไปสอบสวน ทั้งหมดก็รับว่าลักลอบข้ามไปกัมพูชา พอไปถึงแล้วเนี่ยถูกกักขังในอาคารสูง ห้า ชั้น ถูกยึดเอกสารไปหมดโทรศัพท์มือถือซิมโทรศัพท์ด้วย ก่อนจะถูกนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ หลังเสร็จสิ้นกระบวนการก็ผลักดันกลับมาฝั่งไทยค่ะ
พอเราเข้าไปถึงข้างในเนี่ยเขาทำอะไรบ้างครับให้ทำอะไรบ้าง
ก็ตรงป่าอ้อยเลยครับ ให้เราเดินลงไปก็มีคนมาคุมเราผมก็รู้แล้วว่าอันนี้เราโดนหลอก
อยู่ข้างในเขายึดของยึดอะไร
ยึดโทรศัพท์หมดเลยครับยึดทุกอย่าง
ยึดหมดทุกอย่างทุกอย่าง
ทางหน่วยงานความมั่นคงขอเตือนประชาชนนะครับให้เพิ่มความระมัดระวังการสมัครงานผ่านสื่อออนไลน์โดยเฉพาะงานที่เสนอรายได้สูงผิดปกติเนื่องจากว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติได้ ขยับไปที่ชายแดนด้านจังหวัดตราดกันหน่อยครับชุดลาดตระเวนทหารพรานนาวิกโยธินจับกุมชาวเวียดนามได้หกคนบริเวณบ้านท่าเส้นที่อำเภอเมืองตราดหลังหลบหนีออกจากชุมชนชาวจีนในพื้นที่ธรรมดาซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยครับ
ชาวเวียดนามทั้งหมดบอกว่าถูกชักชวนให้ไปทำงานในกลุ่มชุมชนชาวจีน ลักษณะเป็นกลุ่มสแกมเมอร์นี่แหละคุณผู้ชม เอกสารประจำตัวทุกอย่างถูกชาวจีนยึดเอาไว้ ก็เดินทางกลับประเทศไม่ได้ เลยตัดสินใจหนีออกมาหวังขอความช่วยเหลือจากไทยให้ส่งพวกเขากลับประเทศหน่อยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ